รูในเดอะมาร์เก็ตโฟร์แอนด์อัปโฟรเดเบิร์บสตาร์ชีชแอนด์เทคแพคเก็ตคอมแพคเอสยูวีเดอะ2025 MG3S ไม่บีจัสวอตยูลุกคิ่งฟอร์ในทุกวันนี้วิดีโอเมื่อได้วิ่งดิฟในทุกฟูลรีวิวของดีสปรีเฟเชตครอสโอเวอร์ครอบครองทุกอย่างจากดีเอ็กเทียร์ดีไซน์ทูอินเทียร์คอมฟอร์ตเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์ไพรซิงเริ่มต้นด้วยดีเอ็กเทียร์ The 2025 MG ZS c a r r y a s l e e k g u e m o d m r n l r o k t o เ t u c l e l r l y l y o v v l v o v o r t r t y e y r a r The front g r i l l is now modified, featuring a honeycomb pattern that keeps the ZS a sportier edge. LED h e a d l i g h t with dynamic DRLs provide not just better visibility but a sharper aesthetic. From the side, clean character line flow from front to rear accentuating its urban presence. Alloy w h e e l e standard on higher trim. วิดไซซ์อ well ัพทูสิบเจ็ดインเชสแดชออฟเฟอร์เอโบว์สแตนเอาราวเดอะแบ็กเดอะเลดเทลแอมแอนสคาเทดบัมเปอร์กีบอินเอพรีเมียมเอสยูวีฟิลสเตปอินไซซ์แอนยูเม็ดวิดเอเซอร์ไพรซิงลีอัพสเกลอินเทียร์ฟอร์อิดไพร์เดอะเคเบิลฟิลเอรีแอนเวเลตเอาท์วิดเอนิวสิบจุดหนึ่งอินทัสครีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มเทคกิ้งเซ็นเตอร์สเตทอิดซับพอร์ตบอทแอปเปิลคาร์เพลย์แอนแอนดรอยออโต้แมทเทอเรียลแฮฟบีนอัพเกรดอัครอสเดอะบอร์ดซอฟต์พลาสติกออนเดอะแด Stitch later on higher trim, and a more intuitive layout. t a s ample space for p a s s e n g e r in both r o w and the boot o f f e r generous capacity, perfect for city errands or weekend getaway. The digital instrument cluster adds a futuristic touch, and f e a t u r e like a panoramic sunroof and 360 degree camera are available on select variant. When it comes to performance, the 2025 ZS offers both petrol and electric variant depending on the market, เดอร์1.5ลิตรเบรโตร์เอนจิ้นอีส์สム ooth และเอฟฟิเชนท์อิเดียลสำหรับออฟบ้านไดรฟ์วิ่งวายเดอร์อิเล็กทริกเวอร์ชันดิลิเวอร์อินสแตนท์ท็อกและเอควิเอตไรท์เดอร์แฮนดิ้งอีส์ไลท์และนิ่มเบิร์มวิดอิมโพรเมนต์เมท2สุดเซนชั่นทันทิ่งออฟเฟอริงเอมอกคอมโพส์ฟีลโอเวอร์บัมป์และอาราว์ลคอร์เนอร์น่าเลิกท็อกไพรซิงเดอร์สองพันยี่สิบห้า MG แซดเอ็กซ์เรเมน เปเตอร์วาริเอนสตาร์ทจากอัลราวห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทวายเดอร์อิเล็กทริกเวอร์ชันแคนโกลอปทูเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทโฟลวอัลคุณจะได้รับเทคโนโลยีความสะดวกสบายและดีไซน์ซึ่งเป็นคุณค่าที่น่าสนใจวีเตอร์ยูเอฟเฟอร์ทาร์มบูเยอร์ออร์จัสม์วันเอฮัสเลฟรีเดลิตรายวิ่งด้วยฟีเจอร์โมเดิร์นดีเอ็มจีแซดเอสชูดดิฟายแนลลี่วีออนยูราร์ดาถ้าคุณพบว่ารีวิวช่วยเหลือได้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์